เมื่อวานเราถึง
ถึงนี่แหละอืม
คลองฟูนันนะ
ค่ะคลองฟูนานใช่ค่ะ
จริงๆจริงๆก็ตั้งตรงๆเลยเนาะคลองฮุนเซน
เออสิ้นเรื่องไปเลยนะอาจารย์นะทำไมใช้ฟูนานนะมันก็เป็นชื่อเหมือนจีนเลยอะอาจารย์เนาะ
ฟูนันเป็นอาณาจักรแรกของยุค
อ๋อใช่อืมอืม
ยุคยุคเริ่มประวัติศาสตร์ของกัมพูชา
เออเออใช่ใช่ฟูนานอาณาจักรฟูนานอ๋อค่ะ
แต่เขาเขาก็ให้เป็นตัวเขาได้หมดแหละนะครับ
อืม
ก็ตรงนี้มันมันมันเริ่ม เริ่มกระทบกระทั่งกัน ครับ แล้วมันก็มี อำนาจข้างนอกเข้ามาแทรกคลองนี้มี มีส่วนสำคัญนะฮะแล้วก็มันมันสะท้อนในความเป็นอาเซียน
ค่ะ
ณวันนี้ได้ชัดเจนมากว่าอันไหนอยู่ทางไหนไทยศิลปินคู่ขี้อะไรอย่างนะครับ ก็คือเวียดนามเนี่ยชัดเจนนะฮะเวียดนามไม่เห็นด้วยอย่างที่ผมได้บรรยายไปเมื่อวาน <coughs> เพราะว่ามันกระทบกระเทือนกับผลประโยชน์แห่งชาติ
อืมค่ะ
คือแม่โขงเดลต้าของเวียดนามเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับ มีพื้นที่ไม่ได้เยอะนะครับประมาณ สี่หมื่น ตารางกิโลเมตร มี สิบสาม จังหวัด ไม่ไม่นับไซง่อนนะครับไม่นับโฮจิมินห์ ถัดล่างลงมาจากโฮจิมินห์เนี่ยเขาถึงจะนับเป็นแม่โขงเดลต้า
อืม
ครับก็สิบสามจังหวัดแล้วก็ จังหวัดสุดท้ายที่อยู่ใต้สุดของ ของ คนเวียดนามเขาถือว่าแผนที่บ้านเขาเป็นเหมือนมังกรนะครับ
อืม
มังมังกร ตรงท้องท้องเขาจะกิ่วๆหน่อย
อ่าฮะเออแต่บางคนบอกว่าเหมือนตัว S นะไล่มา
เขาเรียกว่า เขาเป็นเขาเป็นเป็นมังกร
S shape มังกร
มังกรบิน
เออ
ตรงตรงแคบๆตรงนั้นนะคือเหว
โอ้เว
อืม
เราก็เรียกเวกันนะเวเนาะอาจารย์ค่ะ
ภาษาอังกฤษบางคนก็อ่านว่าหิว
อ๋อ H U E <laughs> หิวฮูแล้วหิว
หิว
H U E
ถ้าอ่านแบบจีนก็จะเป็นหูเออ
หูเออเออฮะ
ตรงนั้นนะฮะแต่แต่ใต้สุดเนี่ยคือกาเมา
กาเมาอืม
กากากาแปลว่าปลานี่แหละนะฮะกาเมากาเมาก็คือ
อืม กาเมา
ตรงตรงนั้นเนี่ยเป็นปลายสุดของของเวียดนาม
เป็น เดล เออฮะเป็นเดลต้าเลยตรงนั้นนะเห็นในรูปแผนที่อยู่เดลต้าอืม
ฮะ ตรง ตรงจุดที่ปลายสุดของเวียดนามเป็นจังหวัดกาเมานะฮะ
เออ กาเมาอ่ะฮะ อืม
คือถ้า ถ้าวัดเป็นเส้นตรงมานั่นแหละฮะก็จะแถวแถวเกาะสมุย
อืมอืม
อยู่ตรงนั้น นะฮะ แล้ว ที่บอกว่ามันเป็นประเด็นที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเนี่ยก็เพราะว่า ข้าวของประเทศนะฮะคือถ้าถ้าไม่มีเดลต้ากินก็ไม่พอและไม่มีไม่มีส่งออก
อ๋อ ค่ะใช่ค่ะอืม
นะครับ คือนอกจากจะหล่อเลี้ยงประเทศแล้วเนี่ยก็ยังส่งออกปีหนึ่งก็เจ็ดล้านตันอยู่แล้วครับ
อือฮึ
เวียดนามผลิตข้าวได้มากกว่าเมืองไทย
ค่ะ
นะครับแต่เขาก็มีประชากรร้อยล้านกว่าแล้ว
อืม ค่ะ
ก็เลยกินเยอะกว่าเรานะครับแล้วก็ข้าวเวียดนามจะเป็นข้าวที่ใช้เวลาสั้นกว่าบ้านเรา
โอ้ค่ะ
โดยเฉลี่ยก็ประมาณสามเดือนนะครับประเทศไทยเราประมาณสี่เดือนนิดๆนะฮะ
เออทำไมเขาถึงสั้นกว่าเราได้เนาะเขาเขามีวิธีเทคนิคอะไรต่างๆใช่ไหมอาจารย์
ก็ถ้าถึงมีศูนย์วิจัยข้าว
อ๋อฮะ
อย่างบ้านเราเราก็มีกรมการข้าวอยู่ที่เกษตรศาสตร์อยู่นะครับกรมการข้าวถ้าถ้าพูดถึงเรื่องข้าวคุณภาพเนี่ยนะครับประเทศไทยจะมีข้าวที่มีคุณภาพ
ค่ะ อืม
มากกว่า
ค่ะ
แล้วก็ก็ด้วยเหตุว่าคุณภาพของข้าวที่ดีนี่แหละนะครับมันก็เลยแพงกว่าเขา
ใช่ค่ะอืม
ส่วนของเวียดนามเนี่ยเขาก็ต้องคิดว่าเมื่อเขามีพื้นที่จำกัด
อืม
ทำยังไงใช้ประโยชน์จากพื้นที่จำกัดนั้นให้ได้มากที่สุดก็เลยกลายเป็นว่าบ้านเราถ้าถ้ามีน้ำนะครับประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมีมีนาปีกับนาปรัง
ค่ะ
นะปีกับปรังเท่านั้น
ค่ะ
ยกเว้นบางบางพื้นที่ก็จะมีแทรกเข้ามาตรงกลางก็ประมาณสามครั้งนะครับแต่บ้านเราโดยเฉลี่ยก็คือปีหนึ่งปลูกสองหนเท่านั้น
ค่ะ
นาปรังเนี่ยจะปลูกได้น้อยนะครับเพราะว่าน้ำน้ำไม่พอในในภาคอีสานเนี่ยแทบจะทำนาปรังไม่ได้เลยนะครับอีสานกับเหนือเพราะนั้นนาปรังส่วนใหญ่ก็จะอยู่เนี่ยครับพื้นที่ลุ่มภาคกลางบ้านเรานี่แหละแต่ของเวียดนามนะฮะเวียดนามเนี่ยปลูกข้าวได้สามรอบ
อืม อืม อืมค่ะ
ครับสามรอบแล้วก็เขามีการวิจัยข้าวเนี่ยก็เรียนรู้จากประเทศไทยนี่แหละ
อืม
นะครับนอกจากนั้นก็จะมีศูนย์วิจัยข้าวนะครับอยู่ที่มะนิลา
ใช่ค่ะอา
อยู่ที่มะนิลาไปไปตั้งอยู่ที่นั่นก็เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าคนสนับสนุนให้ตั้งศูนย์วิจัยข้าวก็คือ
อาสหรัฐอือฮึอืม
อเมริกาเลยแหละ กระทรวงเกษตรของเขานั่นแหละนะครับ
อืม
แล้วทีนี้ทำไมฮะก็อย่างที่ผมพูดเปรียบเทียบเรื่องเรื่องน้ำเนี่ยแหละไอ้ตัวน้ำเนี่ยมันเป็นตัวสำคัญมากคือข้าวเนี่ยข้าวเนี่ยเป็นเป็นพืชที่ต้องใช้น้ำเยอะมาก
อือฮึ ค่ะ
นะครับคือคือน้ำท่วมก็ไม่ได้น้ำแล้งก็ไม่ได้นะครับต้องต้องน้ำเสมอ <laughs> เราเรียกว่าต้องต้องมีน้ำเสมอ แต่ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยก็ก็ตายนั่นแหละครับจีนก็ถึงทำวิจัยปลูกในทะลงทะเลทรายอะไรอย่างนี้ เทคนิคที่จีนเอามาใช้เนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ในในบ้านเรา
อือฮึ
ครับเพราะเขาหนึ่งพื้นที่เขาเยอะสองประชากรเขาก็มหาศาลมาก นะครับปลูกยังไงที่จีนก็ไม่พอกินนะ ที่จีนปลูกข้าวได้มากที่สุดในโลกนะครับอันดับหนึ่งของโลกแต่ก็ไม่พอกิน ก็ต้องนำเข้าปีละหลายล้านตันอยู่นะฮะประมาณสี่ห้าล้านตันเป็นอย่างน้อย นะครับที่นำเข้านี่ขนาดว่ายังกินเส้นแล้วนะยัง
อืม
ไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราเกาเหลานะครับไม่
อืม
ผมผมพูดในรายการไปแล้วแหละที่มาของคำว่ากินเส้นไม่กินเส้น
กินเส้นอืม
จนมาเป็นเกาเหลา <laughs> สมัยที่เรากินเส้นไม่กินเส้นเนี่ยมันเป็นอารยะขัดขืนตั้งแต่สมัยจอมพลป.แล้ว
อ๋อค่ะอาจารย์
ก็ก็เป็นผลต่อเนื่องจากสงครามโลกนั่นแหละ
อืม
นะครับคืออะไรฮะคือเราเราแพ้สงครามโลกแต่เราไม่อยากแพ้
อืม
อังกฤษก็เลยเราต้องส่งข้าวให้อังกฤษฟรีๆนะหนึ่งล้านห้าแสนตัน
เออใช่อืม อืม
นะครับหนึ่งล้านห้าแสนตันสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเท่ากับครึ่งประเทศของไทยที่เราผลิตเพื่อการค้านะครับ
ค่ะ
ก็นั่นแหละฮะพอข้าวไม่เหลือกินพอเนี่ย
เออ
จอมพลป.ก็เลยบังคับให้ทุกคน ทำเป็นเส้นไว้
อ๋อฮะ
เพราะข้าวต้องส่งให้ อังกฤษ
อืม
นะครับเพราะว่าทำเป็นเส้นแล้วเอาอยากกินเมื่อไหร่ก็เอามาลวกได้ใช่ไหมฮะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่เราไม่ได้กินเป็นแบบก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
ก็เลยเอามาผัด เอามาผัด
อืม
เห็นไหมฮะบ้านเราเนี่ยผัดไทยเนี่ยต้องมีปลีกล้วยนะ
อ๋อปลีอาปลีกล้วยอร่อยอ่าฮะ
อ่า อ่า ซึ่งไม่มีที่ไหนในโลกที่ต้องมีปลีกล้วยเพราะว่าทุกบ้านมีต้นกล้วย
อ๋อ
นะครับมีผักรอบรั้วรอบบ้านอะไรเนี่ยก็เอามาผัดผัดใส่เส้นนั่นแหละ
ฮะ
นะครับอ่านั่นแหละอารยะขัดขืนสมัยจอมพลป.เขาก็เลยไม่กินเส้น ก็คือฉันฉันจะฝืนคำสั่งคุณฉันไม่ฉัน
อืม
อ๋อ
ไม่กินเส้นนะนั่นแหละที่มาของคำว่าไม่กินเส้นนะครับ
<laughs> อาค่ะ
แต่ทุกวันนี้ก็เลยเราก็เลยเรียกว่าเกาเหลาก็เพราะว่าเกาเหลามันไม่ใส่เส้นนะครับ <laughs> ก็ นั่นแหละฮะมัน เพราะนั้นเวียดนามเนี่ยเขาถือว่าเป็น คลองนี้มันเป็นผลกระทบ
โอ้สำคัญนะกระทบเขาอย่างแรงอืม
ผลกระทบ ต่อความมั่นคงด้านอาหาร
อาหารอือฮึค่ะ
ครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกเมื่อวานนะฮะน้ำน้ำหนึ่งร้อยแกลลอนเนี่ยในเวียดนามมีแค่สิบแกลลอน
อืม
อีกเก้าสิบแกลลอนไหลลงมาจากจีนลาวพม่าไทยกัมพูชาลงไป
อ๋อ ค่ะ
นี่คือแล้วพอไปถึงเวียดนามเนี่ยน้ำโขงมันแตก เป็นเก้าสาย
โอ้
นะฮะใกล้เก้าสายน้ำเขาจึงเรียกว่ากูหลง
ค่ะ อ๋อ
กูหลงกูกูกูเนี่ยแปลว่าแปลว่าเก้า
อ๋อเก๋ออ๋อเก๋อหลงอืม
ในภาษาโบราณ ภาษา ภาษาโบราณของ ภาษากูนะฮะกูหลง
อ๋อ
นะฮะตัวเวลาเราเห็นในภาษาอังกฤษตัว C กับตัว U สองตัว
ค่ะ
อืม
อ่าหลงหลงก็คือหลง ในภาษาเวียดนาม
อืม
นะครับก็คือรากศัพท์เดิมก็มาจากภาษาจีนนั่น นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเวียดนามก็วิกฤตก็เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าไอ้แม่น้ำ เดลต้าของแม่น้ำโขงที่เป็นมังกรทั้งเก้าเนี่ย
อืม
มันหายไปแล้วสอง
โอ้ค่ะ
ครับ มันตื้นเขินมันอะไรด้วยภัยแล้งด้วย การไปกั้นเขื่อน
อา
นะฮะ แล้วก็ทุกวันนี้มันก็เลยยิ่งวิกฤตไปอีกนะครับแผ่นดินทรุดน้ำทะเลสูง
ค่ะ
ในยิ่งในช่วงหน้าร้อนเนี่ยนะครับผมผมเคยไปพา พา ผู้ฟังไปอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อเมื่อนานมาแล้ว
ค่ะ
นะฮะก็ปีสองพันสิบห้ามั้งที่ที่พาทริปแรก
อืมอืม
ไปที่ไซง่อนแล้วก็ลงไปดู สายน้ำทั้งเก้าแต่ว่าเราดูที่ต้นๆนะครับ มันมันก็เลยทำให้อันนี้แหละฮะมันคือวิกฤตสำหรับแล้วพอคลองนี้เนี่ยมันคือคลองที่ขุดขึ้นมาใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำทุนเดิมเนี่ย มันไม่มี นั่นหมายความว่าน้ำเนี่ยมันต้องผัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากแม่น้ำโขง นะครับ อ้าวแกนลอนฉันเหลือ
เดี๋ยวอยู่
ฉันผลิตได้แค่ได้แค่สิบแกลลอนแล้วก็กันไปแล้วเนี่ยแล้วก็ทุกวันนี้มีการมีงานวิจัยเอาเทคโนโลยีนะครับมามาตรวจวัดปริมาณน้ำ
เออ
ตั้งแต่มีเขื่อนของจีนตอนนี้จีนเนี่ยมีสิบสองแล้วนะครับไม่ใช่สิบเอ็ด
ค่ะ
แต่ว่าเขื่อนที่สิบสองไม่ไม่น่ากลัวหรอกเพราะยังไงยังไงมันก็สร้างในสายน้ำเดียวกันคุณจะเพิ่มจำนวนเขื่อนอยู่เท่าไหร่เนี่ยมวลน้ำมันก็คือมวลน้ำเดียวกัน
ค่ะ มันก็อืม
นะครับเพียงแต่ว่าวิธีของจีนเนี่ยก็คือเขาเขาจะเป็นขั้นบันได นะครับห้วงน้ำในจีนไม่ได้กว้างนะครับแม่น้ำโขง ที่จีนเรียกว่าหลานซางเจียง
อืม
จริงๆรากศัพท์ก็คือหลานช้างนั่นเอง นะฮะก็คือแม่น้ำหลานช้างหลานช้างก็เรียกตามศัพท์ของท้องถิ่นสมัยนั้น แต่พอมีกฎหมายแม่น้ำระหว่างประเทศและจีนก็อยากจะใช้ตัวเองไม่ต้องไปขึ้นกับกฎหมายระหว่างประเทศว่าด้วยสายน้ำนะครับก็เลยเปลี่ยนชื่อล้านช้างนี่เป็นหลานซาง
อืม อ๋อ
เจียง
หลานซางเจียงค่ะ
ไม่ใช่ล้านช้างเหมือนเดิมแล้วไม่ไม่ใช่
อืม
Million Elephant ละ นะครับ
อืม
อืม
ทุกวันนี้เป็นหลานเป็นหลานซางเจียงเนี่ยแปลว่าแม่น้ำที่เชี่ยวกราก
โอ้ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันลัดเลาะตามช่องเขาลงมา
อืม
นะครับเพราะนั้นลองนึกดูนะครับภูมิประเทศที่มันสูงจากจาก
จากทิเบตอะฮะ
ภูเขา มันก็ซะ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 ลงมาเนี่ยนะครับมันจะมีพื้นที่ให้ไม่กว้างเพราะว่ามันไม่ใช่ที่ราบ
อืม
นะครับแต่มันก็จะเป็นห้วงเขาที่สูงลึกเนี่ยฮะแม่น้ำมันก็จะแหวกมาระหว่างนั้นด้วยความสูงนี่แหละมันถึงทำเป็นขั้นบันได ขั้นบันไดก็คือไอ้ที่อยู่ทางเหนือมันก็จะสูงเขื่อนที่อยู่ทางเหนือเนี่ยมันก็จะสูงกว่าที่อยู่ตอนล่าง นะครับ เอ่อ มันก็เลยทำให้ต้องยก นะครับยกระดับน้ำขึ้น ยกระดับน้ำขึ้นยกแบบไหนยกระดับน้ำขึ้นก็คือการทำสันเขื่อน นะครับที่กั้นเขื่อนที่กั้นน้ำไว้นั่นแหละ ถ้านึกไม่ออกก็ลองไปดูเขื่อนไชยบุรีนะครับ เขื่อนไชยบุรีเนี่ยยกคอนกรีตขึ้นสูงสามสิบเมตร นะครับก็หมายความว่าก็ลอง ถ้าถ้าคิดเป็นตึกเนี่ยก็ประมาณตึกสิบชั้นนะฮะสิบชั้นสิบเอ็ดชั้นสูงไหม แต่ถ้าถ้าเทียบกับตึกของ ดูไบก็ไม่สูง
<chuckles> ค่ะ
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าลองไปกระโดดลงมาเล่นๆเนี่ยก็ตายจริงนะ
<laughs> อาจารย์ค่ะไม่ต้องสูงขนาดนั้นหรอกค่ะชั้นห้าชั้นหกก็ตายได้นะคะอาจารย์อืม
อ่า แต่ทีนี้มันมันมีเขื่อนหนึ่งซึ่งซึ่งสูงอภิมหาของการสูงเลยก็เรียกว่าอ่าหนูหนูจาตุ
อืม ฮะ
หนูหนูจาตุหนู
หนูจตุอ่า
หนูจาตุนะฮะ
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าออกเสียงแบบจีนก็จะเป็นหนูจาโตนะฮะหนู
อ๋อ
อืม
หนูหนูต้าโจ
หนูต้าโจอ่า
นะฮะ อ่ะ อันนี้ยกขึ้นมาสามร้อยห้าสิบเมตร
อือหือ
สามร้อยห้าสิบเมตร ก็ตึกร้อยกว่าชั้นนะครับ
ค่ะ
<laughs> แค่ร้อยกว่าชั้น
อืม <chuckles>
แต่แต่มาเลเซียเขามีตึกสูงกว่าเราเยอะแล้วนะ
อืม ค่ะอืม
มาเลเซียมีตึกสูงร้อยสิบแปด ชั้น
โอ้ฮะอืม
ตึกสร้างขึ้นมาใหม่รูปทรงเป็นนาฬิกามือถือเนี่ยแหละเอ้ยไม่ใช่โทรศัพท์มือถือ
โอ้ โอ้ฮะ
อืม
เรียกว่าตึกเมอร์เดกานะฮะอยู่ก็ก็อยู่ใกล้ใกล้
อ๋อฮะ
ใกล้ใกล้ๆปิโตรนัสแปดนั่นแหละ
อ๋อฮะ
นะฮะแต่ยังไม่เปิดใช้นะครับสร้างเสร็จแล้ว
เมเดกาภาษาของมาเลที่เขาบอกอะไรนะวันอะไรว่า
นะฮะ แต่ว่า independent
เออ independence ใช่ค่ะอืม
ก็นั่นแหละครับเพราะยิ่งน้ำก็น้อยอยู่แล้วแต่ข้าวตัวเองก็ยังปลูกอยู่เยอะนะ
อืม
ปลูกอยู่เยอะแล้วก็ปลูกถี่ด้วยนะฮะอย่างน้อยสามครั้ง ที่ปลูกได้โดยมาตรฐาน
มันก็ยิ่งต้องการน้ำเยอะนะอาจารย์ถูกไหมเออ
ก็ยิ่งต้องใช้น้ำมากเบิ้ลเป็นเอ่อไม่ใช่ double นะฮะเป็น
เออ
triple เลย
เออ
นะครับพอเป็น triple เนี่ยมันแต่ธรรมชาติของน้ำเนี่ยมันมันให้คุณได้ปีละครั้งใช่ไหมฮะ
อืมอือฮึ
ที่ที่จะใช้อย่างนั้นได้ มันก็เลยยิ่งต้องไปดูดน้ำบาดาลขึ้นมาใช้
โอ้โหค่ะอืม
นะครับพอดูดน้ำบาดาลขึ้นมาใช้เนี่ยนะฮะมันมีเนเธอร์แลนด์มาช่วยเวียดนามเก็บข้อมูล
อืม
ตั้งแต่ปีปีสองพันสาม นะครับนับเนื่องมาก็ยี่สิบกว่าปีแล้วเออไม่ใช่สิตั้งแต่ปีพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม
ค่ะ อ๋อ
ครับ
สี่สิบปีมันน่ะ
อ่านั่นแหละ ก็ เป็นสูตรสำเร็จตอนนี้คำนวณฮะคำนวณออกมาได้เลยครับก็คือว่า
สามสิบสามสิบปี
ถ้าหากว่าเขตแม่โขงเดลต้าของเวียดนาม สี่หมื่น ตารางกิโลเมตรทางใต้สุดเนี่ย ยังไม่เปลี่ยนวิถีการผลิต
อืม
เสบียงอาหารและข้าวนะครับ อันนี้หมายถึงทั้งประมงทั้งสวนผลมงผลไม้ การดูดน้ำบาดาลขึ้นมาเพื่อหล่อเลี้ยงต้นข้าวปีละสามรอบอะไรเงี้ยนะฮะ
อือฮึ
มันก็ยิ่งในขณะที่น้ำทะเลก็สูงขึ้นจากจากภาวะโลกร้อนนะฮะคือคือน้ำแข็งมันลงมาเติมนะฮะ
ค่ะ
พอมันลงมาเติมเนี่ยนะเพราะนั้นทุกวันนี้เวียดนามเนี่ยเจอหลายอย่างมากนะครับ
อืม
ท่วมก็หนักแล้งก็เยอะนะครับแล้งถึงขนาดไหนถึงขนาดว่าปลูกข้าวไม่ได้เลยปีสองพันสิบหกเนี่ยวิกฤตมากนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วถ้าลองนึกดูนะฮะสองพันสิบหกพอมันเวียนมาเป็นเป็นเอลนิโยเอลนิโยอยู่เรื่อยๆนะฮะแล้วแล้วก็ทุกวันนี้สองพี่น้องเนี่ยขยันเดิน
อืม
<laughs> ขยันเดินไปนั่นไปนี่อยู่เรื่อยๆแต่ก็ไปว่าเขาไม่ได้หรอกเพราะมนุษย์เองที่สร้างเงื่อนไขให้เขา
อืม
นะฮะพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บนี่แหละฮะไอ้คลองฟูนันที่ว่าเนี่ยฟูนันเตโชเนี่ย
<chuckles>
ผมให้คำนวณตัวเลขแล้วเนี่ยคือมันต้องใช้มวลน้ำมหาศาลมากนะครับแล้วก็ต้องหล่อเลี้ยงน้ำตลอดทั้งปี
อืม
ครับก็เหมือนเขื่อนนี่แหละเพราะคุณถ้าถ้าถ้าคุณต้องการเดินเรือคุณก็ต้องมีน้ำเติมอยู่ตรงนี้แล้วถ้าคุณไม่เติมน้ำตรงนี้เนี่ยถ้าทะเลสูงน้ำทะเลสูงมันก็จะดันเข้ามาในคลอง
แล้วมันก็เอาน้ำมาจากแม่น้ำโขงใช่ไหมคะอาจารย์คะอืม
นะครับ ใช่ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นก็ที่ผมบอกว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ก็เพราะว่าอะไรการมันจะมีข้อตกลงในในในแม่น้ำโขงนะฮะเขาเรียกว่า เอ็ม อาร์ ซี
อืม
แม่โขง River Commission นะครับเราแปลว่าคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับแต่ว่าก็มีแค่สี่ประเทศนะครับก็มีลาวไทยกัมพูชาและเวียดนามที่มีระเบียบการใช้น้ำร่วมกันในสายสายหลักก็คือแม่น้ำโขงแต่เอาเข้าจริงๆก็คือใครจะทำอะไรก็ห้ามไม่ได้เพียงแต่ว่าข้อดีของอันนี้นะครับก็คือเวลาใครจะใช้ประโยชน์จากแม่น้ำสายหลักเนี่ยต้องบอกประเทศสมาชิกด้วยกัน
อืม
บอกว่าฉันจะทำนั่นฉันจะทำนี่นะครับถ้าประเทศสมาชิกบอกว่าเอ้าแล้วสิ่งแวดล้อมผลกระทบด้านนั้นด้านนี้เนี่ยทำมายังไงศึกษายังไงหรือยังอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
คือมันดีกว่าที่ที่แบบจีนทำ
อืม
จีนไม่เข้า เอ็ม อาร์ ซี ก็เพราะว่าจีนอยากใช้น้ำคนเดียวนะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อล้านช้างเป็นหลานช้างเชียงเรียบร้อย
อืม อืม
นะฮะเขามานับเนื่องเป็นแม่น้ำโขงจริงๆก็นั่นแหละฮะตั้งแต่กวนเล่ยลงมากวนเล่ยเนี่ยคือท่าเรือก็คือปลายสุดเขตอธิปไตยของสายน้ำนี้ในแผ่นดินจีน
ค่ะ
ครับกวนเล่ยเนี่ยก็จะอยู่ทางทางเหนือของรัฐฉานนะครับจนไหลมาเรื่อยๆก็จนมาโผล่ที่เป็นชายแดนสามประเทศระหว่างไทยพม่าลาว นะครับที่เราเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำนะ
อืมอือฮึ
นะฮะแล้วตรงนี้แหละที่มันจะเป็นวิกฤตก็เพราะว่าน้ำก็หายไปสองนี่ฉันก็ต้องหล่อเลี้ยงแม่โขงเดลต้าแล้วก็มังกรเก้าของฉันเนี่ยเหลือแค่เจ็ด ต่อไปต้องเปลี่ยนชื่อแล้วนะ เพราะว่ามันหายไปอย่างถาวรนะครับเอากลับขึ้นมาไม่ได้สองสายน้ำนะครับ
อืม
เดี๋ยวมีโอกาสจะพาไปดู
อ่า
อืม
อืมดีค่ะอาจารย์อืม
ครับ
พอมันกลายเป็นวิกฤตอันนี้นะฮะนี่แหละเราถึงเห็นเวียดนามเนี่ยท้วงติงท้วงติงถึงขนาดว่าเป็นประเด็นเลยนะฮะเป็นประเด็นแล้วก็มันเป็นข่าวใหญ่
อืม ค่ะ
ใหญ่เลยแล้วก็ พอฮุนเซนเอามาโพสต์ใน Facebook ตัวเองเนี่ยโดนคนเวียดนามถล่มทั้งประเทศ
อืม
นะครับจนฮุนเซนเนี่ยต้องมีหนังสือไปหารัฐบาลเวียดนาม ทำไมปล่อยให้ คนของตัวเองมาละลานฉัน
อืม
ขนาดนี้นะครับมาละลานถึงขนาดว่าคนเวียดนามนี้บอกว่าฮุนเซนเนี่ย เขาเรียกว่าอกตัญญู
โอ้อืมใช้คำนี้เลยนะอกตัญญู
นะครับ จำไม่ได้เหรอว่าใครเป็นคนทำให้มีอำนาจ
ใช่อืม
ถ้าไม่มีเวียดนามก็ไม่มีฮุนเซนเจียซิมเฮงสำลิน
อืม อืม
นะครับก็นั่นแหละโอ้โหจนจนต้องเวียดเวียดนามก็ก็ปล่อยคนของตัวเองออกมาถล่มฮุนเซนแหละ
ค่ะ
นะฮะสัปดาห์ถัดมาก็ออกมาแก้นะครับบอกว่าเราได้ตรวจสอบแล้วแล้วก็สั่งห้ามไปแล้วแต่ว่าห้ามไม่ทันแล้วนะครับมันคือคือด่าคือคือด่าเจ็ดขั้วชั่วโคตรก็ด่าไปแล้ว
อืม <laughs>
เอาคืนไม่ได้
เออถูกค่ะ
นะครับ นั่นแหละฮะนี่เห็นไหมฮะนี่นี่ขนาดว่าเวียดนามนี่เป็นประเทศที่คุมสื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
ยังปล่อยให้ออกมาถล่มได้ขนาดนี้อ่ะก็
เออโซเชียลมีเดียมันคุมยากนะอาจารย์เออ
อ่านั่นแหละฮะไม่ไม่ได้ฮะคุมง่ายมากนะครับก็แค่
อ๋อเหรอฮะ
นะฮะก็แค่บล็อกนั้นบล็อกนี้ก็ไม่ได้
อ๋อถ้าจะบล็อกมันก็ง่าย
อืม
ถ้าถ้าไม่เชื่อผมลองไปเวียดนามไปจีนดูสิฮะลองเข้าสื่อของอเมริกาเข้าไม่ได้นะ
อ๋อ อ่าใช่ใช่ อืม เข้าไม่ได้อ่าค่ะอืม
นั่นแหละนะครับนี่แหละครับพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็คือคือเวียดนามเนี่ยถ้าทางการทูต ทางการเนี่ยฉันพูดไม่ได้ เพราะยังต้องรักษาหลักความสัมพันธ์อันดีกับ
อืม
กัมพูชา
ค่ะ
ก็เลยเปิดช่องให้กับคนเวียดนาม <laughs> ไปช่วยด่าแทนฉันหน่อย <laughs> นั่นนั่นแหละฮะนี่นี่คือแบบแบบ
นั่นแหละ เออ
แบบไม่เป็นทางการด่าได้เลย
เออ
นะครับเออแล้วทีนี้ฉันก็ออกมาตอบเป็นทางการว่าได้ตักเตือนไปแล้วจริงๆก็คือฉันบล็อกแล้ว
เออ
<laughs> นะครับเอ่อนี่แหละฮะนี่คืออาเซียนตอนนี้เอาแค่ว่านี่แค่เรื่องคลอง
นี่แค่นี้นะแค่เรื่องนี้นะเออ
อ่า แล้วแม่น้ำโขงสายหลักล่ะมันจะอันตรายขนาดไหนผมบอกได้อย่างหนึ่งนะ
เออ
ตอนนี้ทรายแม่น้ำโขงเนี่ยหายไปเยอะมาก
ว้าวโอ้
แล้วทำไมมันถึงหายไปนะครับแล้วก็ปลา
ปลาเออปลาด้วยอืม
หายไป อีกเยอะมากนะฮะ
ค่ะ
จับปลาบึกไม่ได้เลย
โอ้
ทำไมนะครับอ่า to be continue ครับ
ฮะ อ่าเรามา เรา